เครื่องบินหายไปไหน เที่ยวบินที่ไม่มีวันกลับ บินขึ้นแต่ไม่เคยถึงปลายทาง นี่คือคำถามที่ยังคงค้างคาในใจคนทั้งโลก เมื่อเครื่องบินพาณิชย์ขนาดใหญ่ที่ควรจะถึงสนามบินภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง กลับหายไปจากเรดาร์อย่างไร้ร่องรอย ไม่มีซาก ไม่มีสัญญาณ ไม่มีผู้รอดชีวิต และไม่มีคำอธิบาย เหตุการณ์ที่สะเทือนโลก เที่ยวบิน MH370 ขึ้นบินตามปกติ วันที่ 8 มีนาคม 2014 เครื่องบินโดยสารมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน MH370 พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ 239 คน ออกเดินทางจากกัวลาลัมเปอร์ มุ่งหน้าสู่ปักกิ่ง ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ นักบินพูดคุยกับหอบังคับการ อากาศดี ไม่มีเหตุการณ์ใดๆ ที่บ่งบอกว่านี่จะเป็นไฟลต์สุดท้าย แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึง 1 ชั่วโมงหลังเครื่องขึ้นบิน MH370 หายไปจากหน้าจอเรดาร์อย่างไร้ร่องรอย การหายตัวอย่างประหลาด ก่อนหายไป สัญญาณจากเครื่องบินได้ถูกตัดขาดอย่างฉับพลัน ไม่ใช่เพราะขัดข้องทางเทคนิค แต่เหมือนมีคนจงใจปิดระบบติดต่อทั้งหมด ที่น่าขนลุกคือ เครื่องบินไม่ได้ตกทันที แต่ยังบินอยู่ต่ออีกหลายชั่วโมง โดยไม่สามารถติดต่อใครได้เลย เหมือนหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง ปริศนาเส้นทางที่ไม่มีในแผนบิน ข้อมูลจากเรดาร์ทหารในหลายประเทศพบว่า เครื่องบินเปลี่ยนเส้นทาง จากที่ควรจะบินไปทางเหนือสู่จีน กลับหันหัวไปทางตะวันตกเฉียงใต้ บินข้ามคาบสมุทรมลายู และหายไปกลางมหาสมุทรอินเดีย แต่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมถึงเปลี่ยนเส้นทาง ใครเป็นคนสั่ง นักบินหรือมีบางสิ่งยึดการควบคุม การค้นหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ประเทศต่างๆ ร่วมมือกันค้นหา ทั้งเรือ เครื่องบิน ดาวเทียม ลงไปในเขตมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ แต่ตลอดหลายปี พบเพียงชิ้นส่วนเล็กๆ ของเครื่องบินบางชิ้น เช่นปลายปีกที่ลอยมาติดชายฝั่งมาดากัสการ์และเกาะเรยูเนียน แต่ลำตัวหลักของเครื่องบินยังไม่เคยถูกพบ กล่องดำไม่เคยถูกเก็บได้ และแน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบนฟ้าในคืนนั้น ทฤษฎีมากมายแต่ไม่มีคำตอบ เมื่อไม่มีคำอธิบายแน่ชัด ผู้คนจึงเริ่มตั้งทฤษฎีลี้ลับมากมายเกี่ยวกับ MH370 1. นักบินจงใจทำให้เครื่องบินหาย ทฤษฎียอดนิยมคือนักบินคนหนึ่งอาจตั้งใจพาเครื่องบินไปจบชีวิตกลางทะเล บางรายงานระบุว่าเขาเคยจำลองเส้นทางนี้ในเครื่องบินจำลองที่บ้าน แต่อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานชัดเจนว่านี่คือเจตนา และเพื่อนร่วมงานของเขาก็ปฏิเสธแนวคิดนี้อย่างสิ้นเชิง 2. การลักพาตัวโดยสิ่งมีชีวิตนอกโลก ทฤษฎีสุดลี้ลับที่มีคนเชื่อจริงคือ MH370 อาจถูกดูดขึ้นไปโดยยานอวกาศ หลายคนกล่าวว่าไม่มีเครื่องบินลำใดสามารถหลุดเรดาร์ได้แบบไร้ร่องรอย โดยไม่เหลือเศษซาก 3. หลุดเข้าไปในรูมิติเวลา บางนักทฤษฎีเสนอว่า เครื่องบินอาจบินผ่านรูมิติ หรือพอร์ทัลที่เชื่อมโยงกับอีกโลก จึงทำให้ไม่สามารถติดต่อกลับมาได้อีก คล้ายกับปรากฏการณ์ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา 4. เครื่องยนต์ขัดข้องหรือไฟไหม้ นักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่าอาจเกิดเหตุไฟไหม้ในห้องนักบิน หรือเกิดความดันในห้องโดยสารรั่วทำให้ทุกคนหมดสติ และเครื่องบินบินต่อด้วยระบบอัตโนมัติ จนกระทั่งน้ำมันหมดและตกกลางทะเล 5. แผนการก่อการร้าย บางคนเชื่อว่ามีบุคคลลึกลับบนเครื่องบินที่ต้องการจี้หรือทำลายเครื่องบินเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง แต่อีกครั้งไม่มีใครรับผิดชอบ ไม่มีข้อความเรียกไถ่ทอง ไม่มีการอ้างตัวใดๆ เสียงจากครอบครัวที่ยังรอ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ครอบครัวของผู้โดยสารยังคงรอข่าว รอคำตอบ พวกเขาเชื่อว่าคนที่พวกเขารักยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง ทุกปีจะมีพิธีรำลึก รูปภาพยังคงตั้งอยู่ ชื่อของผู้โดยสารยังคงถูกกล่าวถึงในข่าว เพราะ MH370 ไม่เคยถูกประกาศอย่างเป็นทางการว่าตก แต่ว่าหายสาบสูญ แล้วตอนนี้ล่ะ ในปี 2018 รัฐบาลมาเลเซียยุติการค้นหาอย่างเป็นทางการ แม้จะใช้งบประมาณมหาศาล แต่การค้นหาลำตัวหลักของเครื่องบินก็ยังไร้ผล ในปีถัดมา บางบริษัทเอกชนเสนอตัวเข้าค้นหาอีกครั้ง แต่การเดินทางไปในมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ที่ลึกที่สุดในโลกนั้น ยากพอๆกับการหาของชิ้นเล็กในทะเลทราย ความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด บางคนเริ่มสงสัยว่า หรือบางองค์กรจะรู้ความจริงแล้ว แต่ปิดบังไว้ กล่องดำอยู่ในมือใคร ทำไมบางข้อมูลถูกลบออกจากระบบ ยิ่งเวลาผ่านไป คำถามก็ยิ่งมากขึ้น แต่คำตอบกลับยิ่งห่างออกไปทุกที บทส่งท้าย การเดินทางที่ยังไม่จบ MH370 กลายเป็นมากกว่าอุบัติเหตุ แต่มันคือปริศนาแห่งยุค ที่กระทบความเชื่อมั่นในระบบการบิน และทำให้โลกต้องตั้งคำถามว่า ในยุคที่ดาวเทียมเต็มท้องฟ้า ยังมีอะไรอีกบ้างที่เรามองไม่เห็น เครื่องบินลำหนึ่งที่หายไปนำมาซึ่งความเศร้า ความกลัว และความจริงที่อาจไม่มีวันถูกเปิดเผย เพราะนี่คือเที่ยวบินที่ไม่มีวันกลับ